บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลลิน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือ ทะทรงเพื่อปอบปลุกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงล่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพยอม วงภูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง